ผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มีใครตอบ ผมเลี้ยงพวกคุณไม่ดีหรือยังไงฮะ แต่ละปีแต่ละปีก็ขึ้นเงินเดือนให้ ตำแหน่งหน้าที่ก็ ขึ้นให้ เปลี่ยนตำแหน่งให้ดีขึ้นแล้วทำไมคุณมาทำกับผมแบบนี้ทำอย่างนี้รู้ไหมว่ามันเป็นการหักหลังกัน ฮะตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ทำไม
คนเราทุกคน มีความลับกันทั้งนั้น แล้วความลับของคนเรามันก็มักจะซ่อนอยู่ใน นี้ ไซเบอร์มันก็เหมือนสมองคน ถ้าเราคุมไซเบอร์ได้มันก็เหมือนกับคุมคนทั้งโลกได้ แต่ละคนก็ต่างจะทำผิดกฎหมายกันคนละเรื่องสองเรื่องเลี่ยงภาษี ธุรกิจมืดฟอกเงิน บุกรุกพื้นที่ป่าสะสมสัตว์เลี้ยงผิดกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์ ปั่นหุ้น หรือแม้แต่เรื่องกองทุนลับ
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.